สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terraria สายป้อมปืน อี พี ที่ หก นะครับผมเนี่ย เอาชุดเกราะเก็บไปเลย มันเกะกะช่องเก็บของให้ขยับอีกนิดนึงอะ ตอนนี้ผมมีหัวใจทองอยู่ทั้งหมดเออเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่หัวใจรวมๆอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เดี๋ยววันนี้เราจะรีบลุยแพนเทล่ากันดีกว่าครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมมีแผนว่าจะเออรีบเคลียร์บอสแพนเทล่าแล้วก็ไปที่ dungeon นะไปเปิดเออไปเปิดหีบน้ำแข็งเออซึ่งหีบน้ำแข็งเรามีกุญแจเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเปิดเนี่ยเรามีป้อมปืนโหดๆแน่นอนครับ เอ๊ะจะว่าไปเออป้อมปืนน้ำแข็งเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ป้อมปืนสิ หมายถึงพวกหีบ biome เนี่ยมัน เออมันเปิดได้หลังจากบอสโกเลมถูกฆ่าหรือว่าบอสดอกบัวถูกฆ่าว่าขอดูแป๊บหนึ่งโอเคในเว็บนี้เขาบอกว่า until Panthera is defeated นะก็คือหลังจากเออไม่ไม่ใช่หลังจากจนกว่าบอส Pantera จะถูกกำจัดอ่าก็คือหลังจากฆ่าบอส Pantera นั่นแหละอืมก็จะสามารถเปิดได้เนาะมาครับเรามาเยี่ยมชมเออพิพิธภัณฑ์สวนผีของเราดีกว่าโอเคเราไม่รอช้าครับเดี๋ยวเรารีบเรียกบอสเลยดีกว่าเพราะว่ามอน monster มันจะเยอะเกินไปเออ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 พี่แอ๊กอยู่ไหนพี่แอ๊กอยู่ไหนทุบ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 โอเคมาอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับข้างบนแน่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่ามอนพวกนี้ก่อนอืมขนาดมีตะเกียงลดอัตราการเกิดว่ายมาจากไหนเนี่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บตีตีตีล็อกเป้าครับล็อกเป้าตีตีมาครับแหมตอนนี้ผมกินน้ำยาลดเกราะแล้วนะเออซึ่งจะสามารถทำ damage บอสได้เร็วและก็แรงยิ่งขึ้นมาตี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 เออพื้นที่สู้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะมีแค่เออน้ำผึ้งอ่ามีทานตะวันมีแคมป์ไฟแล้วก็ตะเกียง regen เลือดแค่นั้นเองเออเดี๋ยวเรารีบเคลียร์บอสดอกบัวแล้วเออฆ่า golem เลยไหมหรือว่าจะไป dungeon ก่อนดีเออผมว่าไป dungeon ก่อนดีกว่าเออโอ้โหทำไมมันอยู่อยู่ดีๆก็เร็ววะ <laughs> เหมือนลากมันออก biome เลยค่ะมันโหดป่าเถื่อนขนาดเนี้ยเออมึงก็อยู่ใน biome ไม่ใช่เหรอเพื่อนรักเออสงสัยมีบางจุดที่แบบ biome มันมันมันไม่ทั่วถึงนะมันเลยเป็น biome เออพื้นดินปกติอะไรเงี้ยโอ้ยแรงเหลือเกินเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอเคเราให้ป้อมปืนยิงไปเออรู้สึกคลิปที่แล้วมีคนบอกว่าเป็นสายแส้เต็มตัวแล้วใช่กูก็ว่างั้นแหละกูใช้แต่แส้อะเออเดี๋ยวกูใช้แส้ตีแค่ทำ damage ดีกว่าไหมเนี่ยอืมแต่ถ้าทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปนะสิซึ่งผมจุกได้ทั้งวันอยู่แล้วแหละบอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากเออใช้แส้ดีกว่า <laughs> กูอยากรีบไปเอาเออ item ใหม่เหลือเกินนะตีไปตีไปตีไปเออร่างแรกไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะไอ้บอสดอกบัวโง่ๆเนี่ยอืมไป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 เอ้ยลากลากมาไกลจังเลยอะ โอเคโอเคโอเค เออรู้สึกมันจะมาไกลไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้เกาะอืมดูดีดูดีดี <laughs> มันเลือกที่เกาะมันเลือกที่เกาะเออเอาจะไปเกาะไหนจะไปเกาะไหนเอาไปเกาะนู่นไปเกาะนู่นอุ้ยเราใกล้เราก็ใกล้ตายเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแช่น้ำผึ้งก่อนฮิวครับฮิวฮิวโอ้ยแปลงร่างแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหมือเยอะมากมือเยอะมากแช่น้ำผึ้งแช่น้ำผึ้ง ฮึบเอาขึ้นมากูลงขึ้นมากูลงเอาซี่เอาซี่เออโอ๊ยป้อมปืนน่าจะใช้ไม่ค่อยได้ผลแล้วตอนนี้อืมมันมีเป้าให้ยิงเยอะเกินมันน่าจะไม่รู้ว่าจะยิงอะไรดีฮึบกระแทกไปหนึ่งทีกระแทกไปหนึ่งทีกระแทกกระแทกกระแทกเยอะเกิน <laughs> กระแทกเยอะเกินหลบมาก่อนฮึบอุ้ยเจ็บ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 อือมามามาสงสัยจังหวะนี้ต้องใช้แส้แล้วครับต้องใช้แส้แล้วครับเออใครบอกกูเป็นสายป้อมปืนกูเป็นสายแส้ต่างหากคือจิงชิงชิงฮึบหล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 บอุ้ยหลบหลบปึ๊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 บ <laughs> ผมน่าจะเอาน้ำยากาวิตี้มาด้วยนะเนี่ยปึ๊บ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 อ่ามามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรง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 โอ้ยแรงแรงเหลือเกินแรงเหลือเกินมานี่มานี่มานี่ผมว่าผมตีไอ้มือให้มันแตกให้หมดหน่อยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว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  มือมันเยอะมากมือมันเยอะมือมันน่ารำคาญมือมันเยอะมือมันเยอะมือมันเยอะคิวได้ครับโอ้ยลงก่อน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 เออมานี่มานี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บนี่จุกจุก The Matrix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  กูจะตายแล้วครับ The Matrix หลบหลบหลบอืมเหลือเหลือหนึ่งหมื่นครับหนึ่งหมื่นไม่ขนามือเป้าวาไม่ขนามือ Koon Petch CastgaminG หรอกผู้เล่น Terraria มามากกว่าสามสิบปีเฮ้ยเฮ้ยมาป้อมปืนยิงป้อมปืนยิงยิงยิงเข้าไปฮึบปั๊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 บฮึบปุ๊บปุ๊บลงจังหวะนี้มาตีตีเออเออเอาซี่เอาซี่ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวอืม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 เฮ้ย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 จุ๊บปุ๊บเฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บนี่กระแทกหนึ่งทีกระแทกหนึ่งทีเอ้ยบอสตัวนี้มันไม่ได้ขนามืออะไรเลยนี่หว่ามาจุ๊บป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 ุ๊บแน่แน่เจอจุ๊บไปหนึ่งทีโอ้ยเจ็บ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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอยู่ดีๆมันก็โหดวะเอ้ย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 โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ป้อมปืนป้อมปืนสี่พันป้อมปืนป้อมปืนสี่พันป้อมปืนป้อมปืนสู้ๆป้อมปืน <laughs> ป้อมปืนตีมันป้อมปืนเอ้ยหิวได้จังหวะนี้ลงหนีครับหนีครับอย่าอย่าลากมึงเยอะเหลือเกินไอ้ลากเอ้ยไอ้หาลากไอ้หาลากเออปุ๊บปุ๊บหลบจุกจุกหนึ่งพันหนึ่งพันแล้วหนึ่งพันเอ้ยเอ้ยป้อมปืนยิงป้อมปืนยิงเฮ้ยแปดร้อยเจ็ดร้อยเออหลบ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 เฮ้ยขอกระแทกหน่อยขอกระแทกหน่อย <laughs> มาเรียบร้อย <laughs> โอ้ยเหงื่อตกอยู่แล้วเนี่ยไอ้บอสตัวเนี้ยอืมโอ้โหโอ้โหพอฆ่าเสร็จก็โผล่กันเลยเออมันมันมันสามารถเปิดได้หลังจากเออบอสเพนนาร่าใช่ไหมชัวร์ใช่ไหมมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเอากุญแจก่อนเอากุญแจก่อนเอออยู่ไหนอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหนกุญแจกูเก็บไว้ไหนวะเนี่ยกุญแจเก็บไว้ในกล่องแร่โอเคเอามาเดียวก็พอเอ้ยเอาไปเปิดฮอลล์รถได้ไหมไม่เอาไม่เอาเป้าหมายเดี๋ยวเป้าหมายเดียวของเราก็คือเออกล่องน้ำแข็งครับเราก็วาร์ปมานี่เลยในขณะที่น้ำยาเรายังเหลือเนี่ยเราก็รีบไป รีบไปกันเลย เดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าเหมือนเราจะยังไม่ได้ฆ่าบอสโครงกระดูกปะ <laughs> นี่กูเล่นมาขนาดนี้แล้วกูยังไม่ได้ฆ่าเลยเหรอเนี่ยโอ้ยแย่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 มาเออลากมันมาข้างบนนี้ดีไหมเฮ้ยจะมืดพอดีจะมืดพอดีโอเคโอเคเออเราทำพื้นที่สู้อะไรให้มันหรูหราหน่อยไหมเออเดี๋ยวผมต่อต่อแพลตฟอร์มมานิดนึงแล้วกันโอเคเสร็จแล้วครับพื้นที่สู้ฉบับ Koon Petch CastgaminG มามาป้อมปืนเอากระจุกกันอยู่ตรงนี้เลยเออเดี๋ยวเราวางตะเกียงด้วยตะเกียงนี่แคมไฟแคมไฟแคมไฟมาฮึบนี่เออเป็นไงที่สู้คนจน <laughs> ที่สู้คนจนโอเคเฮ้ยเดี๋ยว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 เคลียร์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราเดินติดอะไรแล้วมันจะชิบหายเอาได้โอเค ทุบทุบทุบมามามาเราต้องทำให้เราทางสะดวกครับวิเอาเอาง่ายๆเราขุดตรงนี้เลยก็ได้นะเออพังแม่งเลยแล้วกัน dungeon ลุงผมขออนุญาตพังหน่อยนะโอเคลุงผมต่อเติมบ้านให้เรียบร้อยรับเหมารอบนี้ต้องจ่ายเงินเดือดเดือดเลยนะลุงโอ้โหรับเหมา <laughs> กูโกนซะเงียบเลย <laughs> โอเคอุ้ยถ้าลุงมันอยู่ในนี้เราเรายิ่งเรายิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ดิ งั้นกูพังตรงนี้ด้วยเลยแล้วกันลุงปราสาทอาจจะโล่งๆหน่อยนะเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรับเหมาเดี๋ยวผมต่อเติมให้เดี๋ยวผมต่อเติมให้โอเคเรียบร้อยรับต่อเติมมามามาเออใครจะให้ผมรับต่อเติมบอกนะเดี๋ยวผมส่ง ไอ พี address ไปให้เฮ้ยตัวอะไรบินมา อ๋อผีเสื้อผีเสื้อช่างมันช่างมันเออผมว่าผมเอาน้ำยากาวิตี้มาด้วยดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเราอาจจะสู้กับบอสตัวนี้ลำบากก็ได้นะ มาลุงพร้อมยัง เออยังยังยังลุงยังไม่พร้อมลุงยังไม่พร้อมโอเคมีลูกตาโผล่มาแล้วน่าจะสู้กับลุงได้ละฮึบมาเลยตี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 มามามาลุงน่าจะไม่ขนามือเท่าไหร่น่าจะไม่ขนามือเท่าไหร่อืมอืมอืมพังมือก่อนพังมือแม่งเลยพังมือแม่งเลยเออป้อมปืนยิงป้อมปืนยิงเออตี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 มามามาหมุนมาเลยหมุนมาเลยกูเลยชอบจริงๆเลยฮึบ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 เอ้ยบับยาก่อนผมมีน้ำยากาวิตี้มา มาฮึบตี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 เร็วลุงผมยังไม่อยากเสียเวลากับลุงมากเท่าไหร่นะจริงๆผมก็ไม่อยากทำร้ายคนแก่แต่ว่าตายซะอีก เอ้ยกระจอกจริงๆเลยโอ้เก่งจริงๆกับคนแก่เข้ามาใน dungeon เราก็หาเปิดเปิดหีบเปิดอะไรไปด้วยไหมอืมไหนๆเขาก็เขาก็มีหีบทองให้เราเปิดเล่นนะอืมเราจะเราจะไม่เปิดเลยก็กระไรอยู่เออสวัสดีจ้ามีใครอยู่หรือเปล่าอุ้ยตะเกียงนี่สำคัญตะเกียงสำคัญนะกูแทบไม่เคยมีเลยเออหีบอย่างนั้นเหรอเปิดหน่อยซิมีอะไรน่าสนใจก็เก็บโล่เหรอเออช่างแม่งแล้วกันเป้าหมายเดียวของเราก็คือหีบไฮดราครับผมหีบน้ำแข็งอุ้ยมีเอ่อที่ผสมน้ำยาก็โอเคไปเออผมว่าเรากินน้ำยามองเห็นหีบด้วยดีกว่ามองเห็นหีบอะไรอะมองเห็นมองมองเห็นแร่เออมันจะได้เห็นหีบ เออมา ไปเลยครับเออเจอหีบ jungle แล้วครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป้าหมายของเราเอ๊ะเดี๋ยวหัว เอ็น พี ซี ทำไมลอยมากระเด็นอยู่นี่เนี่ยอุ้ยเจอแล้วครับหีบน้ำแข็งหีบน้ำแข็งอ้า ในที่สุดฉันก็เจอ อรอมันเนิ่นนานเรียบร้อยโอเคทิ้งอะไรดีทิ้งอะไรดีทิ้งอะไรดีทิ้งระเบิดไปเก็บมาอุ้ยเราอยากได้อยากได้หีบด้วยอ่ะเออเอาไว้ประดับเอ้ยของกูชักจะเยอะเกินไปละมาวางนี่วางนี่วางนี่โอ้ยขี้เกียจเคลียร์ของทิ้งแม่งเลยแล้วกันเออกระดูกนี่ก็ทิ้งไป เออเออถุงเพทล่าเปิดมา เออนี่นี่นี่โอเคได้กุญแจมานี่ครับอันนี้ก็สำคัญมากเลยสำหรับเออสาย summon อย่างเราๆนะอืมไอ้เคียนี่ทิ้งไปเลยแล้วกันโอเคก่อนที่เราจะไปทำอะไรเออมิดีมิร้ายกับเจ้าอาวาสเนี่ยเดี๋ยวเรามาตีบวกกันก่อนดีกว่าวู้ร้อยเจ็ดสิบแปด บ้าบอทำไมมันแรงจังเลยตีก่อนเราเอาเออ เอาอะไรดีอ่า mythical ได้ของเทพเลยนะไป เรากลับดีกว่าเราไปหาเจ้าอาวาสหน่อยดีกว่าเราจะไปทำบุญตักบาตรนะลืมเอาอันนี้มาเลยว่ะเออที่ตัดกับดักอะ เออแม่งเอ้ยเวลาเข้าวัดเนี่ยต้องมีเออครีมครีมตัดลวดครีมครีมตัดกับดักนะเออไม่งั้นไม่งั้นมันจะลำบากเอาแต่ผมก็กินน้ำยาเออมองเห็น monster มาแล้วแหละเพราะฉะนั้นก็โอเคโอเคเออทางเข้าอยู่ไหนทางเข้าทางทางเข้า เฮ้ยหัวใจทองกู thank you ทางเข้าอยู่ไหนวะเอ้ากูเลยทางเข้ามาแล้วนี่หว่ามันอยู่ตรงนี้ปะโถเฮ้ยน้ำยาอ๋อลืมไปน้ำยามันแค่เห็นเห็นแผ่นเหยียบกับพวกกับดักผมนึกว่าจะเห็นสายลืมลืมลืม โอ้แล้ว monster แม่งอย่างเยอะเลยว่ะเอาไงดีวะลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่โอเคกูไปแล้วไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วฝั่งนั้นก็อย่าลืมเอาเอ่อที่ summon golem ไปด้วยครับผมว่าเอาไปแค่อันเดียวก็พอแล้วคงไม่มีอะไรที่ต้องการมากหรอกมั้งจากบอสตัวเนี้ยโอ้ยจะตายขอหัวใจหน่อยโอ้ขอบคุณครับเฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้พวกนี้มันติด knockback น้อยมากเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งผมไม่ไหวละ <laughs> วางหน่อยขอลองเฮไฮดราหน่อยสิหนึ่งสองสามสี่ ห้า เออนี่ติดไฟน้ำแข็งด้วยโอ้โหดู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 สุดยอดสุดยอดเราต้องไปตรงไหนวะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาวะเนี่ยเฮ้ยน่าน่าจะซ้ายแหละซ้ายซ้ายซ้ายถ้าไปซ้ายหน้าหน้าโอ้ อืมโอเคฮึบหนึ่งโอ้ยแคบจังอะ โอ้แคบมาก แคบอะไรขนาดนี้น้ำออกขุดน้ำออกโอเคโอเค ปึ๊บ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 เดี๋ยวขออนุญาตสร้างพื้นที่นิดนึงนะ <laughs> ไม่รู้จะสร้างได้ขนาดไหนเพราะว่ามันค่อนข้างจะเล็กมากเลยแหละคุณผู้ชม <laughs> ผมเห็นพื้นที่สู้ตัวเองแล้วแบบรู้สึกอนาถมากเลยอ่ะเฮ้ยทำไม summon ได้แค่สี่ตัวเองวะอ๋อผมเพิ่งออกแล้ว save แน่เลยมามามา โอเค summon มา summon มาเออแล้วก็ห้าตัว จะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหมันมันมันแคบมากเลยอ่ะเอาไงดีวะ เอ่อ ลองสู้ก่อนเรามีตั้งตั้งหลายอย่างเออแคมป์ไฟผมไม่ได้วางนะเพราะว่าข้างนอกมันถึงอยู่ น่าน่าจะได้อยู่เพราะว่า <laughs> เพราะว่าตะเกียง regen เลือดหมดแล้วมามามา buff ยาครับ buff ยากินกินกินตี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 เลยตีเลยตีเลยมาเราต้องพังมือก่อนปะถ้าจำไม่ผิดอุ้ยเราวางแพลตฟอร์มตรงนี้มันก็ขึ้นมาได้สิลงมาลงมาลงมาเอออย่ากระโดดอย่ากระโดดอุ้ยกระโดดทำไมเราลงไปเออดีมากดีมากเก่งมากลูก เออไฮด้าเราก็ยิงอยู่นะ ดูดิดูดิไฮด้ายิงยิงยิงเท่มากเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนลูกไฟโดนลูกไฟโดนลูกไฟปึ๊บปึ๊บหลบอย่าอย่าปึ๊บเจ็บโอ้ มานี่มานี่อย่าอย่ามามาปึ๊บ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 เราต้องพังมือก่อนปะ อุ้ยแรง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  เฮ้ยแรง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 ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวได้ฮิวฮิวได้ฮิว อืมที่มันแคบเกินว่ะเราจะสู้ไงวะเนี่ย โอเคโอเคเราก็ค่อยๆทำ damage ไปนะเราต้องพังมือก่อนป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าถ้ามือมันยังไม่แตกแล้วเข้าร่างสองเนี่ยมันจะต่อยเรารัวๆเลย เออมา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  โอ้โหมันมันโหดเกินว่ะคือมันแคบเกินว่ะ <laughs> ลงมานี่เออมึงจะไปทำไมที่สูงถ้าผมเอาเออชุดเซตอันนี้ดีกว่าชุดเซตของบาเลซ่าเออมันจะได้ป้องกันเยอะๆเพราะว่าตอนนี้ผมผมไม่ได้ใช้นี้ละเออไม่ได้ใช้ปืนไฟละมา defense เยอะๆ defense เยอะๆอย่างนี้แหละอืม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 เออแล้วมันเข้ากับสาย melee ด้วยไงมันบวกของสาย melee อ่ะฮึบฮึบตีตีอุ้ยจะ regen เลือดได้อีกกี่วิเนี่ยสามวิโอเคโอเคอุ้ยแรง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 เรียบร้อยฮิวครับเฮ้ยอย่ากระโดดทับฉันนะลงไปข้างล่างนั่นแหละลงไปในหลุมตรงนั้นเลยเออเออมามามือมือมือสองข้างใกล้แตกแล้วครับ ฮึบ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 เออแตกเร็วแตกเร็วแตกสักทีแตกสักที ฮึบฮึบฮึบลงมาข้างล่างอย่าขึ้นไปข้างบนจะอยู่สูงกว่าข้าไม่ได้นะอนาคินแตกแล้วครับมามามาเล็งเล็งมือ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 โอเค ฮึบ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 เรียบร้อยแตกละเหลือแค่ตัวบอสครับอืมแค่นี้ก็หลบเลเซอร์ชิวๆแล้วเออลงมาข้างล่างหน่อยดิโอ้โหพอเข้าล่างสองมันจะยิงเลเซอร์รัวมากๆอ่ะเออคิวได้อีกกี่วิวะยี่สิบกว่าวิเลยเหรอ ไม่น่าไหวว่ะคุณผู้ชม แม่งแรงเกินอะ แรงแบบแรงแบบเวอร์อะมึงเวอร์เวอร์ โอ้โห มันแคบเกินในบ้าน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเอ่อพื้นที่สู้นิดนึงนะ ให้มันเอ่ออยู่ข้างบนฮึบโอเค ให้มันสูงขึ้นนิดนึงอ่ะเออ มันจะได้ไม่กระโดดมาถึงเราเออ แค่นี้ก็สู้สบายขึ้นนะแต่ก็ยังติดติดขัดๆอยู่ไอ้ตรงที่เออพื้นที่มันแคบเกินไปนี่แหละอืมถ้าพื้นที่มันไม่แคบนะ ผมไม่ตายหรอกรอบแรกอ่ะ จริงๆ เชื่อผมดิ เออ ดูดิ ตอนนี้เลือดมันเหลือหนึ่งหมื่นแล้วเออบอสไซด้าเราก็ยิงค่อนข้างที่จะรัวนะ แล้วมันติดไฟน้ำแข็งด้วยใช่ปะน่ะ เออสุดยอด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 เฮ้ยอย่าเด็ดขาดอย่าเด็ดขาดมา อืมดูดิสบายขึ้นเลยครับอืม คือโอเคเหลือสองพันแล้วเจ้าน่ะชินเดดือเปี้ยง <laughs> เอ้ จี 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 โอเค กูไม่ขอสู้ไปครั้งที่สองที่สามหรอกนะ เปิดถุงมา โอเค อุ้ยได้ทั้งเออ pickaxe ได้ทั้งขวานเลยนะ เออ แต่มันก็ไม่ใช่สายเราอยู่ดีที่จำเป็นก็น่าจะเป็นเอ่อ item expert ของบอส golem ครับผมก็คือเวลามันมันมันจะเพิ่มการ regen เลือดอย่างมากนะ ตอนที่เราไม่ได้ขยับตัวนั่นเองอืมก็ดีสำหรับสายเรานะ เออเราก็ยืนอยู่เฉยๆแล้วให้ป้อมปืนตีไป สวัสดีจ้าไอ้อ้วง นี่ของเยอะแยะมากมายเลยครับ เอ๊ะทำไม ทำไมเหรียญไม่พอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เหรียญฉันจะไม่พอได้อย่างไร ฉันมีตั้งมากมายมหาศาลขนาดนี้ เฮ้ย ไปเว้ย เออของน่าจะเต็มแน่เลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอองั้นผมทิ้งป้อมปืนอันเก่าไปเลยไหมอ่ะทิ้งไปให้หมดเลยละกันนะ เพราะว่า เออจะได้ประหยัดช่องนิดนึง อ่ะป้อมปืนใหม่อันไหนเอ่ยหกสิบห้า นี่น่าจะนี้ฮะ damage แรงสุดๆไปเลย โอ้โห ballista แม่งสองร้อยสี่สิบเลยนะ อ่ะ ซื้อมาทุกอันเลย โอ้โห หกสิบบาท หกสิบเหรียญเลยอะมา โอเค แล้วก็ชุดเกราะซื้อมาครบเซตเลยไหมเออเหรียญเรามีเท่าไหร่เนี่ย เรามีเจ็ดร้อยซื้อไม่ให้หมดเลยครับอ่ายังไงเหรียญเราก็เหลืออยู่แล้ว ก็จะซื้อไม่ทุกอันนะ เพราะว่าเออไม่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 กล้าซื้อเพราะกลัวเหรียญจะหมดนี่ <laughs> ดูดิ ขนาดเก้าร้อยอันน่ะไม่เหลือร้อยกว่าอันเองอ่ะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูชุดเกราะเอ้ย เราไปลุยกิจกรรมโอนวาซามี่เลยไหมไปเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมไม่อยากลุยตอนกลางคืนอ่ะ มันมืดแล้วภาพในคลิปมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่าคำนึงถึงความสวยครับคุณผู้ชม <laughs> มา นอนกันดีกว่า ไป น่าจะใกล้เช้าแล้วบ้างระหว่างนี้เดี๋ยวไป เออ off ของเลยดีกว่าเงินผมไม่ได้ไปฟาร์มเพิ่มเลยว่ะ เออเขาบอกว่าเอออะไรนะ off ของพวกป้อมปืนเนี่ยจะเป็นพวกเออ Godly Deadly นะ ให้มันมี damage กับ cri อะไรอย่างเงี้ย speed ไม่ต้องจำเป็นก็ได้ อืม อ่า Demonic นี่ไง โอเค ก็ตีตีไปครับ ก็ไม่ไม่ต้องเอาตามตามที่วิกิบอกก็ได้นะ Godly Deadly อะไรนั่นนะแค่เอาที่เราถูกใจ พวก damage เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้บวก damage ก็โอเคปะดัมปัมปัมปะดีดา summon เลยครับผมอ่าโอเค เรามาทดสอบป้อมปืนเราด้วยนะหนึ่งสองเฮ้ย ถ้าเราใส่ชุดเกราะใหม่มันน่าจะ summon ได้หกตัวแล้วปะเออมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเซตความสามารถกันหน่อยดีกว่า เออเรามีเซตของวาฮาร่า มีของดาร์ก มีของชิโนบิ แล้วก็มีของเลสครับผม อุ๊ย เสียงมันดังเกินไปปะเนี่ย เดี๋ยวจะลดเสียงแป๊บนึง ลดมาประมาณนี้น่า น่าจะพอสำหรับคุณผู้ชมนะเออถ้ามันยิงมาอย่างนี้ผมว่าวางตรงนี้มันจะไม่ดีกว่าหรอหนึ่งสองสามโอเค อ่า มันจะยิงทะลุไปโดนหลาย ๆ ตัวด้วย เห็นไหมอ่า โอเค อุ้ย wave แรกก็เดือดเลยว่ะ ดูดิอูตีแทบไม่ตายอ่ะ ถึกกันมาก โอเค เรามาดูเออเซตของอันนี้ก่อนดีกว่าไวกิ้งอุ้ยเซตเก่าผมทิ้งไปเลยแล้วกัน อ่า ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป อ่า เรามาดูที่เซตของวาฮาร่าก่อนดีกว่า วาฮาร่านี่น่าจะของบาเลสต้าไหมเออ เพราะว่ามันอยู่อันแรกน่าจะเป็นของบาเลสต้า เออ มันบอกว่าเพิ่มประสิทธิภาพของบาเลสต้าอย่างอย่างมาก อืมอืมอืมแค่เนี้ย <laughs> แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่ามึงเพิ่มอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยอะนี่ผ่านไปนานแล้วนะเออเซตต่อไปของป้อมปืนไฟอุ้ยผมว่าผมไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องวางเออกับระเบิดไว้ตรงนี้หน่อยอืมให้ให้ให้มันช่วยทำ damage กับพวกนี้เออกับระเบิดกับระเบิดอันไหนกับระเบิดวะเออเอ็กซ์นี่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 โอ้โหกับระเบิดสองร้อย มันติดตรงไหนติดตรงนี้วางไปหนึ่งที มันติดตรงนี้ติดตรงนี้ วางไปอีกหนึ่งทีโอเคแค่นี้ก็มีอะไรช่วยทำ damage แล้วเออ โอ้ยกว่าจะผ่านเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหอะไรครับเนี่ยทำไมมันถึง <laughs> ทำไมมันถึงตีแรงขนาดนี้ครั้ง part part ที่แล้วผมว่าจะโอ้โหมันบินมาอย่างนี้เลยเหรอ part ที่แล้วผมว่าจะขยับเอ่อจุด bug ให้มันไปไกลกว่านี้นะอืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยโอ้โหสู้ข้างหน้าต้องต้องต้องขยับแล้วครับไม่งั้นไม่ได้ โอเคเอ่อเซตนี้เขาบอกว่าอะไรบ้างเอ่ยเซตของ Dark เนี่ยอืมบอกว่าเพิ่มประสิทธิภาพของ Flame Burst อย่างมากโอเคก็เหมือนกันแสดงว่าอีกสองอันที่เหลือเนี่ยก็อ่า อ่าโอเครู้เรื่องเพิ่มประสิทธิภาพของไอ้พวกอาวุธแต่ละอันอย่างมากเฮ้ยแรงเกินไปแล้วเนี่ย ไอ้ชายบ้าเปล่าเดี๋ยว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 เออเอาเอาเอาชุดสำหรับระเบิดมาเออชุดสำหรับระเบิดอันไหนวะอันนี้ ใช่ไหมอันนี้ออร่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคชุดระเบิดมาเลยชุดระเบิดมาเลยเออโอ้โห มันเวอร์เกินอ่ะเอ้ยชุดระเบิดแป๊บเดียวตายเลยวะ <laughs> โอเค เรียบร้อยขอไปเก็บเพชรเขียวหน่อยสิโอ้ยลำบากมากเลยว่ะดูดิแป๊บแป๊บก็จะครึ่งหลอดเลยเอ้ยหอกเก็บได้ไหมเนี่ย <laughs> หอกเก็บไม่ได้ผมรู้แล้วเดี๋ยวผมวางป้อมปืนไฟอยู่ข้างบนสักสองอันอ่าเอาไว้กันตัวบินเออเชื่อผมคุณผู้ชมสองอันนี้สามารถกำจัดตัวบินได้เออก็เหี้ยแล้ว <laughs> มันโหดขึ้นอ่ะเออถ้าเป็นตอนยังยังยังไม่ฆ่าบอสโกเลมเนี่ยเออสู้สู้สู้ตัวบินได้ง่ายๆเลยนะแค่มีป้อมปืนไฟสองอันเนี่ยเฮ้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 ยป้อมปืนไฟวางป้อมปืนไฟวางเฮ้ยโอ้โห สุดยอดมากไอ้เหี้ยทำไมมึงแรงเหลือเกินไอ้ชายไม่นะ ไม่นะ ไม่ เออ เพชรแต่ โอ้โหไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชมจังหวะนี้มันต้องมีการแก้แค้นคุณผู้ชมแม่งเอากูซะยับยุยี่เลยตาที่แล้วมาวางแม่งตรงนี้เลยละกันทุบหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียบร้อยอ่าวางอันนี้ทับไปโอเคไปอีกฝั่งนึงมาอีกสักรอบสิผมยอมไม่ได้หรอกนะการที่แพ้กิจกรรมโง่ๆเนี่ยมาเอ่อหนึ่งสองสาม แล้วก็นี่ไงหกตัวแล้ว ว้าวสุดยอดไปเลยครับคุณผู้ชมอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะครั้งนี้ดูดูดูจะสู้ได้ว่ะเออถ้าเราวางเออให้ได้ตั้งแต่ตอนแรกนี่สู้ได้มาเดี๋ยวเรารีบวางเออป้อมปืนไฟระเบิดตรงนี้ดีกว่าอ่าวางสักสองตัวผมจะดูว่าแค่สองตัวเนี่ยจะสามารถกำจัดตัวบินได้ไหมเพราะว่าเออก่อนฆ่าบอสโกเลมเนี่ยผมวางป้อมปืนไฟแค่สองตัวเนี่ยสามารถเออกำจัดตัวบินได้แบบสบายๆเลยนะตัวบินเข้ามาไม่ถึงเลยอ่ะโอเคมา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 เอ่อเว็บนี้ดูจะเคลียร์ได้แบบสบายๆไม่มีปัญหานะวางไปสองตัวโอเคฝั่งนี้อีกสอง หนึ่งสองเรียบร้อยอุ้ยตัวบินมัน มันมันบินมาแบบภาคพื้นอ่ะเออ <laughs> ลำบากแล้วทีนี้เอ้า อุ้ยผ่าน wave อย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชมอ้าว skip เลยครับผมอ่าอุ้ยคุณผู้ชมดูตอนผมแปลงร่างเป็นหมามันมีไฟฟ้าๆด้วยเออเจ๋ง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 น่ารักมากเลยอ่ะวู้วู้ที่ว่ามันบวกประสิทธิภาพยังไงวะเร็วขึ้นเออยิงไกลขึ้นเหมือนเหมือนชุดก่อนที่แล้วนะสิ่งที่เพิ่มมาคืออะไรเอ่ย ระเบิดปะ มันดูจะยิงแล้วระเบิดกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชม wave ที่สี่แล้วครับ wave นี้เว็บเว็บเว็บนี้จะมี Dark Mage ออกมาอุ้ย อุ้ยแค่ออกมาแป๊บเดียวมันก็โดน damage แล้วอ่ะ อุ้ยยิงไกลมากโอเคกูตีช่วยเลยตีช่วยเลยฆ่าไปก็คงจะไม่มีอะไร drop เพิ่มเติมเนาะเพราะว่าเราฆ่า Dark Mage มาเยอะแล้วจนแบบได้ของทุกชิ้นแล้วอ่ะคงไม่มีของอะไรพิสดารเพิ่มมาหรอกเนาะอ้าวมาอีกตัวครับเอออุ้ยครั้งนี้มาอีกฝั่งนึงคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากกูปลาบปลื้ม <laughs> รู้สึกตื้นตันเพราะว่าส่วนมากมันจะมาแต่ฝั่งซ้ายเดี๋ยวเราลองดูป้อมปืนซิว่าเนี่ยดูดิ แค่ป้อมปืนสองอันก็น่าน่าน่าจะเคลียร์ได้แล้วครับ อุ้ยผมว่าไม่ได้ละ <laughs> ว่าผมจะเล่นบาเลสต้าดีกว่าเพราะว่ามัน มัน defense เยอะอ่ะอืมอุ้ยถอดชุดทีไอ้มังกรนี่หายเลยเว้ยโอเคเอาบาเลสต้าจะวางไว้ตรงไหนดีผมว่าวางไว้แถวหน้าหน้าไหมเออเวลายิงเนี่ยมันจะได้มันจะได้ทะลุนะเออดูสู้ง่ายกว่าครั้งที่แล้วเลยนะดูดิเพชรเรายังอันนี้อยู่เลยอะยังยังดูไม่ค่อยลดเลยกับ wave ที่ห้าแล้วอ่าอุ้ยออกมาครับออกมาโอ้ยอยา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 บาเลสต้าวางไว้ ตรงนี้ครับผมเอ้าเดี๋ยวกูวางผิดอันกูวางป้อมปืนไฟปะโถโอ้ยไปหมดแล้วสมองสมองโอ้ยกลายเป็นหมากูก็วิ่งหนืดบ้าเอ้ยออกไอ้เหี้ยว่าเราอย่าเพิ่งฆ่าออกครับรอให้เปอร์เซ็นต์มันเต็มเก้าสิบเก้าแล้วค่อยฆ่าเออจะได้ไม่ต้องเจอ mini boss หลายตัวโอเคเรียบร้อยครับงั้นก็รีบเคลียร์เลยละกันเท่าไหร่แล้ว wave ที่หกอุ้ย wave ต่อไปเออไอ เบตตี้มาป่าวะเบตซี่เบตตี้อะไรสักอย่างอะชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว wave นี้รู้สึกจะมาสองตัวเลยนะคนละฝั่งเลยทั้ง Orc ทั้ง Dark Mage เอาหายตายโหงไปแล้วตัวหนึ่งอุ้ยของเต็มบ่ของเต็มว่ะของเต็มว่ะเออเอานี้ทิ้งไปเลยแล้วกันเฮ้ยไปไปไปเก็บเพชรเก็บเพชรเก็บเพชรเราต้องเน้นวางอะไรดีวะคุณผู้ชมผมต้องเน้นถ้าถ้าจะเอาความแม่นยำอ่ะผมว่าเอาป้อมปืนไฟดีกว่าครับแต่ว่าถ้าจะเน้นความแรงแล้วความช้าก็ต้อง <laughs> บาเลซ่า <laughs> โอเคโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหโหดมากโหดมากโหดมากอุ้ยอุ้ยแรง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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนปึ๊บปึ๊บหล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 บโอเค เราเราต้องตีกับเอ่อบอสตัวนี้ครับอือหืออือหือฮึบโอเคโอเคเอ่อให้ ปึ๊บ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 เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมว่าจะเอาฟอสไซด้ามามาวางสักหน่อยคงจะคงจะไม่ได้แล้วครับ ปึ๊บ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 โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอสกีสลามาดีกว่าเออมันดูจะมีประสิทธิภาพกว่าเฮ้ยแล้วตัวบินก็มาแล้วเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้วผมคิดว่าตัวบินมันจะ มันจะไม่มาแล้วแบบให้เราดวลหนึ่งหนึ่งกับบอสเชี่ยชิบหายแล้วเฮ้ยกระแทกไว้ดิกระแทกหน่อยกระแทกหน่อยไหมเล่ากระแทกหน่อยไหมเล่าเอ้ยแรงแรงแรงลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่โอ้โหแปดสิบหกแปดสิบหกโอ้โอ้ยแรงแรงเฮ้ยลูกพี่ก็โหดเกินโอ้ลบลบฮึบโอ้โห ว้าเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออ